อ้าวเซิร์ฟเกม มีระเบิดปะ
ไม่เลยลุงไม่มีเลยครับ
เกิดแป๊บ
เอากี่ลูกครับ
ไม่แต่คันนี้ผมจะไม่อินมันเด็ดขาด ไม่มีปัญญาที่จะไปซื้อมัน
เอากี่ลูกครับลุง
ไม่ไม่กดตังค์ก่อน ไม่ใช่ต้องใช้เงินในนี่ซื้อด้วยเหรอวะ โอ้โหต้องมีเงินหกพันอ๋อซื้อที่ร้านก็ได้มั้ง เฮ้ยฝากซื้อระเบิดมาหนึ่งลูกหน่อยเดระเบิดคุกให้หน่อย ผมบอก ก็ใครอยู่ในคุกอ่ะ
ผมผมใกล้นวดผมใกล้นวด
เออ หาซื้อมาต้องสองลูก
ลูกเดียวพอลุง
ผม เรียกผมว่าแจ็คทิติพงศ์
เรียกผมว่าแวนทิติพงศ์
แจ็คทิติพงศ์
เกมบ่อยจังอ่ะแจ็คทิติพงษ์อ่ะ
ลุง
อ่าลุง คนละเอ้าแล้วระเบิดแล้วเหรอเนี่ย
ระเบิดแล้วครับ
เอฟเฟกต์หายไปไหนอะ
เกมบ่อยจัง
มันไม่มีระเบิดเอฟเฟกต์ระเบิดแล้วแจ็ค
ไม่รู้อ่ะ มีกูมี
ไม่มีผมไม่เห็นลุง
กูเห็นน่ะ ก็กูเห็นน่ะ
เฮ้ยคนเดียวหรือเปล่า
เห็นแค่ลุงนั่งยองเห็นแค่ลุงนั่งยองเดียว
ก็กูเห็นไง
นั่งยองอะนั่งยองนั่งยอง้
ไปได
นั่งยองเติมบองอะ
พี่ตูนอ่ะ
นั่งยองเติมบ้อล
ไปได
โดนกันเป็นทวน
แล้วพี่ตูนอ่ะ
โดน
ไอ้เหี้ยตัวหลักโดนหมดอ่ะเคสที่เหี้ยมากอ่ะ
พี่พี่ตูนอ่ะขายคนหนึ่งว่า
ดูก็โดนเหรอ
เออ
ตูนก็โดนครับ
แต่ศพรอดนะศพ
ตีโดนก่อนแล้วก็พี่ตูน
ไอ้ตี
ศพศพยังอยู่ศพยังอยู่
ไอ้ตียางกูแตกสามล้อกูกลับสู่บ้านเกิดตำรวจจับกูไม่ได้มีทั้งฮอมีทั้งรถอ่ะ
ครับ ใช่หรอ
เออกูกลับสู่บ้าน
คันเนี้ยเหรอลุง
รถคันนี้นะ
เกิดไป ไปบึงอ่ะ
ไอที่ผมไปรับลุงเมื่อวานน่ะเหรอ
ไปบึง
บึงมรณะ
เออบึงวรดา
ไอ้ปืนที่รถดับอ่ะ
ไอ้บึงหลังบ้านดีจีอะนะครับ
สุสานรถอ่ะสุสานรถอ่ะ
เชีย
เอาผ่าเดือเอาผ่าเดือนั่งเอา
บึง
อ่ะลงมา
บึงนั้นมาในนี่
ผ่าเดือเรา
เออเอาเอามาผ่าน
เออนั่งเอาผ่านดีกว่าไหม
เดี๋ยวพี่เปลี่ยนเปลี่ยนชุดก่อนเปลี่ยนชุดก่อนปะ
เดี๋ยวไปเจอร้านร้านเสื้อครับ
เนี่ยกูขับมาแบบหกชั่วโมงแล้วอ่ะไอสัตว์คันตะกี้เนี่ย
แล้ว
ตู้น่ะ
หายไปแล้ว
โอ้ยเหนื่อยได้นั่งรถดีๆสักดีทีนึง
เหนื่อย
เฮ้ยเซิร์กเอาผ่านความรู้สึกนั่งรถกูเป็นไงบ่อยตีดิ
ไม่เหนื่อย
โอ้โหโคตรดีพี่ตี เอาง่ายๆในรถที่เขามีอ่ะในบรรดาลูกรักเขาอ่ะเอาผาดแจ่มสุดอะ ใช่ป่ะแจ็ค
วิ่ง
เออ
วิ่งวิ่งไปสามพันโลอ่ะตอนเนี้ย
แล้วเขาขับโคตรแรงอ่ะแต่เหมือนเราอยู่ในในห้องนอนอ่ะ <laughs> แล้วเขาขับอย่างแรงอ่ะ
ไม่ กูกูก็บอกมันนะเว้ยเนี่ยกูเหยียบสุดแล้วมึงดู นี่พี่ตูนมาแล้วโทรไปแล้วนะ
หรอได้ยินปะ
ฮัลโหลพี่อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในคุกก็ดิ
ออกมายังไม่พี่ระเบิดออกออกมาหน้าประตูเลยผมระเบิดประตูหมดแล้วพี่
ทำไม่เป็นอ่ะ
เอ่อ ไอตีพี่ตูนทำกระโดดไอ้นี่ไม่เป็นอ่ะต้องเหินเข้าไปช่วยพี่ตูนอ่ะ
จ้าครับ
ได้ได้ได้
เหินเข้าไปช่วยพี่ตูน
มามียังมาพังทลาย
ไอ้เหี้ยแจ็คหลับไปรอบหนึ่งอ่ะขึ้นเอาผาดกว่า เหินเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยไอสัตว์
หลับเลยผมอะ
อ้าวแล้วทำไมมันมี
อ่ะ
ง่วงจะ
เต็นท์ข้างในได้อ่ะ มันมีเต็นท์อ่ะ
ไม่เหินไม่ได้
เป็นโง่อะ คนโง่ตั้งไง
ไอ้เจ้าอย่าเหินอย่างนี้เดี๋ยวพี่เอามอเตอร์ไซค์เข้าไปเองมึงออกไม่ได้
ไม่ต้อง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 
ไม่คือคือเขาบอกว่าเดี๋ยวให้ไปเปลี่ยนโช้คให้รถมันไม่โยนแต่ว่าผมไม่ไม่ไม่เอาอ่ะไม่อยากแตกรถละ
เฮ้ยลุงเขาเอาไอ้ซ่อมสามพันออกไปแล้ว
ก็เพราะมึงไง
ออกไหมอ่ะ เอี้ยซ่อมคนรวยนะเว้ย ซ่อมด่วนอ่ะเขาก็บอกอยู่ว่าซ่อมด่วนจะออกไหมวะพี่เอกอะโอ้
วนไม่ วนไม่พักอ่ะวนไม่พักอ่ะซ่อมด่วน
ไม่พี่ตูนนะแกน่าจะกระโดดไม่เป็นอ่ะต้องต้องบอกพี่ตูนอ่ะ
อยู่ไหนอะอยู่ไหน โทรหาเขาหน่อย
โทรมึงโทรดิมึงโทรดิโทรดิ
เอาผ่านมาแล้วครับป้ายทะเบียนตองแปด
โอ้ยมีโทรศัพท์โดนยึด
เลขอะไร
เลขหนึ่งแปดสองหก
เออแล้วนั่งเป็นคุณชายเลยนะไม่ลงด้วย
แป๊บนึงนี่
เออ
เหลือไม่เหลือ
เออลุงวันนี้แบบง่วงจริง
แทงน้ำไหนอะ
เลยอะแบบอยากนอน
รู้ในคุกเนี่ยอยู่ในคุกแล้วเนี่ยอยู่แทงน้ำกันแล้วเนี่ยเห็นแล้วเนี่ย
เออแล้ว
ลงมาดิ ลงมาดิแทงน้ำเนี่ย
เดี๋ยวเสียสละให้ ออกยังไงก่อน
อะไรนะ
เนี่ย
เจอแล้ว
เอ้าพี่ออกมาได้แล้วนี่
อ้าว
เออ
ไม่กูเดินอยู่ข้างบนตึกตั้งนานแล้ว
ไป
ไป
เห็นรถพวกมึงอยู่
ไปเซิร์กเดิน
ไอ้ซักเดิน
เซิร์กเดินให้พี่ตูนขึ้น
เข้าใจอยู่เข้าใจอยู่เข้าใจอยู่
ไม่ก็อุ้มไปไม่ได้เหรออุ้มไปได้
น้องเล็กไป มันเป็นน้อง
เดี๋ยวไปลองกัน
ได้ได้ผมวิ่งเองผมวิ่งได้ได้
ไงเป็นน้องไง
เดินเดินไปด้วยกันเดินเดินด้วยกันเดินเดินกันนะมึงขายเพื่อนขายน้องไงไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรผม
โอ้โห
ได้สักกี่บาทวะ
ขายได้เยอะเลยพี่
อาจจะตีก่อนละ
มึงออกไงมึงพูดดิ
เอาแล้วมันเดินยังไง อ่ะ
ไอ้เหี้ยชน ไอ้คนที่มีสวิตช์เบรดหายปะ น่าจะไม่เหลือมีอะไรบ้างสวิตช์เบรดกับปืนเหรอ
หายครับ เจอเบ็ดปืนครับ
ปืนอะไรอ่ะ ปืนบวกศูนย์เหรอ
ใช่ครับ
เหี้ย
พี่ตูน <laughs> กูเอารถมอเตอร์ไซค์กูมาคันเดียวก็ช่วยพี่ตูนได้แล้วเนี่ย
รอยเซิร์ฟก่อน
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาแล้วมันไปไหนอ่ะน่ะ
ไม่เดินอ่ะตี
รอยเซิร์ฟไง
เมื่อกี้มันมีคอยอยู่ในคุกด้วยนะสองคนเสื้อม่วงอ่ะ
ไม่มีอีหยังมาพังทลาย อุ้มได้อยู่เนี่ย โอ้โหมันกะให้เราอุ้มอีกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยตำรวจพอด้วยไอ้สัตว์เป็นวันแรกเลยอ่ะไอ้เหี้ย
ดูดิแม่งเออแบบรัวๆ
ไอ้เด็กเหี้ยเซิร์ฟวิ่งไปไหนเนี่ย
ไม่รู้เลยว่าไม่รู้เลยว่าไอ้นี่มามาแล้วซักมาแล้วไม่รู้เลยว่าไอ้ตัวที่อุ้มช่วยอุ้มมันที่ติดคุกกันเนี่ยเออเปล่า
เดี๋ยวเอาทะเบียนเอาผ่านนี่ไปทางหวยหน่อยหกห้าแปด
ลุงขายอะไรขายพี่ขายน้องอะไรลุงด่าผมแบบรับรับรับหูอะ
ไปแล้ว โอ้โหแล้วโห
ใครขายพี่ขายน้อง
โอ้โหโอ้โห อะไรเกิน
ลุงไปฟังอะไรใครเขามามันมั่วเปล่าคนที่มันพูดอ่ะ
อืม
อืม
มันมั่วพูดไปเรื่อยคนพูดอ่ะ
ใช่ น่าจะมั่วแหละ เออ
อืม
อืม
เออ
อย่าไปต่อคำยาวสาวคำยืดเลยเว้ย
อืม อืม
ให้มันจบจบไป
อืม
อะไรลุงลุงลุงไปฟังใครมาลุงลุงอยากอะไรเอาอะไรพูดดิอะไรเนี่ยไม่ไม่ไม่งงแล้วไม่เข้าใจ
อืม อืม เปล่า
เอาลุงก็พูดมาดิว่าลุงไปรับสารอะไรมาเดี๋ยวผมจะพูดให้มาดิ
มีอะไรนะ
เอ้าแล้วพี่ตูนอ่ะ
ขายอะไร
ไอ้เซิร์ฟเอานั่งกับพี่ตัวดิ
เขายังวิ่งอยู่เลยพี่ตูนยังวิ่งอยู่เลย
ไหนอะ
ตัวประตูนี้
ข้างในครับ
เซิร์ฟเอารถไป
เออ ก็ไม่ไม่ได้คุยสักที
อืม
คันนี้พี่คัน
ไม่
ไปตัวเลย
นี้คันนี้คันนี้
ลุงคิดอะไรก็ได้แต่อย่าไปคิดไปเองนะเข้าใจไหม
อื
<laughs>
ม
คืออะไรคืออะไร
ไอ้เหี้ยคาใจนะ
ข้าง
มีหลังคาสูงกว่านี้วะติดหูกูอ่ะ
พี่ตูนเขาบอกว่าไอเอาผ่านถ้าใส่โช้คมันจะรถไม่โยนจริงว่ะพี่พี่ได้ใส่ปะ
หูหูแข็ง
ตอนนี้มันก็ใส่อยู่มึงถอดออกไปแล้วเหรอโชคอ่ะ
ไม่ หมายถึงไอ้นี่ดิไอ้รถไอ้โช้คแต่งอ่ะพี่ให้รถมันไม่โยนอ่ะ
ไม่อ่ะกูไม่แต่งอ่ะเขาออกแบบมาดีแล้วมันรู้สึกว่าไอ้เฮี้ยนี่มันคือรถ
เออ
ควรจะใช้งานให้มันนิ่มนวลอ่ะรถมึงโยนเหรอ
ทีหลังอาการที่เราหวังดีกับใครเราก็จะเก็บไว้แค่นั้น
มันบ่นอะไรของมันวะ
ใครเราก็จะเก็บไว้เป็นห่วงความรู้สึกอ่ะ
อะไรนะ
จริง จริงแล้วก็เอาไปใส่ไฟไปพูดอะไรแบบพูดไปเรื่อย
เฮ้ยมึงทำรายงานมาส่งได้เหรอวะฟังไม่รู้เรื่องวะ
ไปงอนคนอื่นแก้มตุ๋ยแล้วก็เออ take care ความรู้สึกแต่เอาเราไปพูดมั่วโอ้ เจริญเจริญนะเจริญเจริญนะ
เราแล้วเรา
ขอให้เจริญเจริญแล้วกันแค่นั้นแหละ
แค่ไอ้เหี้ยเธอกระดูกอยู่ไอ้สัส
ไอ้รถนี่ก็แรงเกิน
คุณปู่พี่
อันเนี้ยพี่รถคันเนี่ยรู้ป่ะตั้งแต่ประเทศเปิดอ่ะคันเนี่ยเป็นรถที่แบบว่าไอ้นี่มากเลยนะพี่แย่งกันซื้ออ่ะใครไปขับคันนี้ได้ถือว่ารวยอ่ะใช่ตอนสมัยเซิร์ฟเปิดแรกๆอะพี่
ใช่เหรอ อ๋อไอ้เหี้ยสมัยปีสงครามโลกครั้งที่สองเหรอ
ใช่พี่
เออรถนี่มันก็เหมาะกับสมัยนั้นแหละตอนนั้นน่าจะฮิตอยู่ ยี่ห้ออะไรกูยังดูไม่ออกเลยเนี่ย
อาสามสิบพี่คันนี้
ไม่ใช่อะ
อาสามสิบ
คนละทรงเลย
พาเขามาโดนจับวะเนี่ยไอ้เหี้ยพาเขาเปลี่ยนชุดกันนี้
เออ
อ๋อรีโหลดปะล่ะ
จะพาเปลี่ยนชุดก่อนเนาะ
ให้กูเข้าไปรีท่านี้เหรอ
มันก็ไม่รีกาลาดดิไอ้เหี้ย
ตรงนี้เขาเรียกซอยอะไรกูจะได้เรียกถูกเวลากูหลงมา
ซอยโรงพยาบาลพี่
ซอยโรงพยาบาลนะ
ทีหน่อยพี่ตอนเนี้ย
ถี่เหรอ
นายพี่ตูนเขากำลังฝึก
<laughs>
ถี่มันจะเร็วนะ
จำแมป
<laughs> ไม่ต้องถี่มาก
อะไรครับลุง
อันเนี้ย เขาจะฝึกจำแมปอยู่พี่ตูนอ่ะ
อ๋อ
อันนี้ร้าน
เออนี่กูจ้าง
เอาเป็นนักเลงใช่ปะ
เสื้อสอนอพี่
คนมาวาดแผนที่นะเนี่ยตอนกูเล่นอ่ะ
ร้านเสื้อสอนอ ร้านเสื้อสอนอเพราะมันอยู่ใกล้สอนอ
ให้ต้องตอนคนจดแผนที่อ่ะตอนคนจดแผนที่มามานั่งอ่ะ อติแล้วนั่งอยู่รถอีกนานปะล่ะ
เอ้ยวันนี้เขาตี
มึงก็รอดิ
วันวันนี้เขาตีขี้กระจายเลยนะพี่ตูนอ่ะตีคือตายตีคือตายตีคือตายอ่ะ
เอาจริงวะอยากดวลกับไอ้ตีสักสองสามช็อตอ่ะ
อย่าเลยดีกว่าพี่
เออเดี๋ยวหัวมันจะเปลี่ยนเป็นสี
ทำช็อต TikTok ให้ได้ก่อนไป
เดี๋ยวผมมันจะเปลี่ยนเป็นสีแดงซะเปล่า
ไปทำช็อต TikTok ให้ได้ก่อนไปทำช็อต TikTok ให้ได้ก่อน
ช็อต TikTok คืออะไรวะกระโดดเหรอ เหินอ่ะ
ในบรรดานี้ใครช็อต TikTok ไอ้นี่เยอะสุดวะที่คิวคนเดียวอ่ะแบบคนเดียวอ่ะเก็บคนเดียวอ่ะแบบว่าไม่ไม่ไม่แบบ teamfight นะ แบบคนเดียวแบบโดนลุมอ่ะ
ว่าเราเก้าตัว
เมื่อกี้ผม เมื่อกี้ผมเก็บหมดตู้สิบเอ็ดตัว
คนเดียวอ่ะนะแบบมึงโดนลุมแบบไม่ไม่ใช่แบบยืนยืนหนึ่งไม่ใช่ teamfight แบบมีเพื่อนนะ
ใช่ครับไม้ ใช่ใช่ใช่ อันนี้ในตู้เลยผมในตู้คนเดียวเลยถามไปเซิร์ชได้
อะไร แล้วกูเคยหกตัว ไม่ได้จะขิงหรอกนะ
เก้าหรือเก้าหรือสิบเก้าหรือสิบไม่รู้อะ
แต่กูคนเดียวอ่ะกูคนเดียว
เยเซิ
ใน
แบบว่า
ร์กเยเซิร์ก
ตู้เหรอใน
กูยืนคนเดียว
เยเซิร์ก
โอ
ตู้เหรอ
นะเว้ย
้
ในตู้งี้เหรอ
ดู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 
ไปยืนคุยตรงนี้ยืนคุยก่อนเลยนะ ไอ้เหี้ยนี้จะขับหนีไปไหนได้ไอเด็กเอ้ยเด็กขี้แค้นไอ้เหี้ยจะหนีไปไหนเนี่ย
ไอ้ด่วนมึงยิงทำไม
อยู่เฉยๆดิ อยู่เฉยๆดิ ลงนี่
กูไม่ได้ยิง
ยิงทำไม มึงไอ้ยิงกู
ไม่ได้ยิง
เออมาดีไอมาดีเก็บเก็บเยอะใช่อยู่คนเดียว
เอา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  ไม่พูดอะไรเพื่อนเอา
คนเดียวเก็บสิบปากฉลามด้วย
พูดอะไรพูดอะไรไม่พูดอะไร
ก็บอกมึงขายเพื่อน
ยังไม่รู้เลยว่า ไม่รู้เลยเออเมื่อวานเมื่อวานมาโกรธกูได้โรงพยาบาลกูคุยด้วยเมินกูกูงงเลยอ่ะอยู่ๆกูงงเลยอ่ะไปฟังอะไรใครเขามาก็ไม่รู้
ก็บอกมึงขายอ่ะ
ไม่ทำอะไรไม่ดีเลย
ไม่มึงถามมึงถามหัวเขียวดิ
พูดอะไรอ่ะเขาพูดอะไรไปอ่ะพี่ตีเป็นคนพูดเหรอพี่ตีไม่พูดอะไรเขาเขาลุงมาบอกผมว่าผมมาขายลุงให้พี่ตีขายอะไรวะ
มึงถามเลย
ไม่ได้ขายกูไม่ได้บอกอะไรกูจะไม่บอกให้มึงขายกูอะไร
อ่ะพี่พูดดิ ไม่ลุงกับเขาด่าผมว่าผมมาขายขายลุง
เขาด่ามึงเพราะอะไรอ่ะไอ้เหี้ยมึงก็ไปถามเขาสิเขาเป็นอะไรมึงไม่รู้เลย
อ่ะ อ่ะลุงเป็นอะไร
ไม่กูแค่พูด
ลุงมาพูดตู้ใส่
เออ
เฉยๆไอ้แล้วมึงร้อนตัว
ผมเลย
เขาแค่ปั่นมึงเฉยๆเออ
ทำไมกูไม่ได้พูดถึงมึง กูพูดกับไอ้แจ็คหรือเปล่า
ไอ้เหี้ย
แล้วมึงร้อนตัวทำไมอ่ะ
เอ้า ไม่รู้ว่าลุงไปได้ยินอะไรมาเออ
อ่ะแล้วได้ยินอะไรอ่ะก็กูพูดกับไอ้แจ็คก็ได้แล้วมึงมาร้อนตัวอะไรอ่ะ
แล้วรอตัวอะไรผมไม่ได้รอตัวอะไรผมก็บอกลุง
เนี่ยมึงร้อนอยู่เนี่ยเนี่ย
ไม่ก็กี้ลุงด่า
มึงร้อนตั้งแต่ขับกลับมามึงบ่นตลอดทางเลยเซิร์ช
ลุงด่าผมอ่ะก็เขาด่าผมรับหูอ่ะ
กูไม่ได้ด่ามึงกูเรียกชื่อมึงเหรอเซิร์กกูเรียกชื่อมึงเหรอ
โอ้โหโอ้โหลุงนั่นแหละมึงลงไปไอ้คนขายเพื่อนพี่น้องเนี่ยลุงพูดอย่างนี้
เออ
แล้วมึงเอาไปขายที่ไหนมา
ผมไม่ได้ขายอะไรเลยพี่ตูน
แจกฟรีไปเหรอ
คือเมื่อวานเรื่องของเรื่องเว้ยมันมีมันมีไอ้คนหนึ่งน้อยใจพวกพ้องว่าไม่มีคนไปช่วย
อ๋อกูรู้ไอ้นั่นไอ้นั่นกูรู้ไอ้นั่นกูรู้
ผมก็เลยไป เออผมก็เลยไปโอบแก
พี่รู้อยู่แล้วล่ะพี่รู้อยู่นะพี่รู้อยู่
ผมก็เลยไปโอบแกว่าเออพี่จะโอบงอนตุ๊บป่องทำไมผมโทรหาไม่รับโทรศัพท์พี่เป็นอะไร
เออ
แล้วเขาบอกว่าเออพวกมึงพวกมึงทำอะไรอ่ะผมก็เลยบอกเขาว่าเออเนี่ยเมื่อวานน่ะลุงเขาเคลียร์ปัญหาให้ใครอยู่ในโรงพยาบาลผมก็เลยต้องอยู่ด้วย
เออนี่กูไม่เห็นงอนเลยไม่มีใครมาช่วยกูได้แม่งจอดอยู่ที่เดิมสิบห้านาทีอ่ะไม่มีใครช่วยกูไม่เห็นงอนเลย
เออ ผมผมก็เลยต้องอยู่โรงพยาบาลด้วยเพราะว่าลุงเขาให้ผมอยู่อะไรประมาณนี้แล้วก็แล้วผมก็บอกว่าพี่ก็พี่ลุงก็ลุงแต่ลุงเขาให้ผมอยู่ตอนนั้นนะผมก็เลยต้องอยู่ก่อนแต่สุดท้ายแล้วอ่ะ ต้องช่วยทุกคนอยู่ดีก็ออกมาแต่มันนานไงมันอยู่สิบยี่สิบนาทีตรงนั้นอ่ะ
แล้วไอ้คนที่งอนนี่มันเออป่ะ
เออ
เอออะไรพี่
แล้วของมันหายป่ะ
ไม่หายครับบัตรหาย
ไม่หายไม่หาย
เออก็ไม่เห็นหน้างอนเลย
ก็งงเหมือนกัน แล้วเขาก็ไปบอกลุงว่าอะไรอันนี้ผมก็ไม่รู้แล้วลุงก็ใส่ผมยับเลยแล้วผมก็ทักลุงลุงทำไมขับรถยังไงน่ะ เขาไม่คุยผมอะแบบ เปิร์นอะ อะไรเงียบกันทำไมวะเนี่ย
มันผ่านไปแล้วตอนนี้เขาก็หายงอนกันหมดแล้ว ถ้าพูดอีกสักหน่อยเขาน่าจะงอนอีกรอบนึงกูดูละ
ไปสะกิดอะนะมันก็จะอาจจะมีมาอีกที
ใช่
ผมเนี่ยจะงอนเขาแล้วตอนเนี้ย
ไปเราไป เราไปร้านเกมกันดีกว่าไปปะ
ไป
ไปเล่นเกมอะไรกันดีอะ
ไป
เต๋
ผมก็เป็นห่วงไปเฮ้อะผมก็โทรหาแกไปเฮ้อะประมาณน่ะ
ไอ้พวกแก๊งดัด
เต๋ไปเล่นเกมกันดีกว่าเล่นเกมอะไรดี
เออ
เล่นเกมอะไรดีสักเกมอะ
ลุงผมผมผมเขารู้ว่าผมเข้ามางอนเขาอีกนะเมื่อวันเนี้ยคือเขาโดนอุ้มเอ๋อเคสแรกเลยผมไปหาเขาคนแรกเลย แบบคนแรกเลยอะ
มึง stream snipe ไปเลยเหรอ
ไม่ได้โอ้โห stream snipe ยังไงล่ะก็ก็ผมมันมีเคสเด้งมาแล้วเขาบอกวิตีโดนลุมที่กะลาด ผมรู้เลยเป็นแกแน่นอนอะ
ระเบิดเล่นดิสิตด้วยกันเปล่าระเบิด
ดีสิตไอเกมผีอะนะ
อยากอยากรู้ว่ารู้ว่า
โอ้โหมีแรงเล่น
ที่ตอแหล
โกโกหก
อ่ะ
อะเกม
ได้ไง
ดิสิตอ่ะ
รับแหลนะ
เออ
อืม
เหนื่อยดิเจ็บคอนะเว้ยเกมนั้นอะ
ก็ไม่ต้องพูดไงค่อยๆพูด
เอ้า ก็ไม่มันดิ
ไปได้เลยเวลาในสักเกมไหมเกมสองเกมไปเกมหนึ่งเกมหนึ่งไป
เออเกมหนึ่งไป
ไปไปสักเกมไปพี่ตูนมาพี่
ไอตีมันดวลกันสักศพว่ามือกูอะ
เออเนี่ยเนี่ยตรงนี้ได้ไปเดี๋ยวไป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 นะอ่ะ
เฮ
เลือดกูมีเลือดกูมีครึ่งเดียวนะอยากลองกับ
้
อ่าเดี๋ยว
มึงหน่อยวะ
มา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 
พี่ปั๊มยาก่อนเดี๋ยวพี่ปั๊มยาก่อนปั๊มยาได้ด้วยนะพี่ปั๊มยาเลย ตีโชว์ไป ตีให้พี่ตูนรู้ว่ายังแบบ
เอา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 
ให้รู้อีกเยอะแตกแล้วน่ะ
เดดบูทว่ะ อุ้ย เดดดอกโอ้ย
เอ้า
อุ้ย
ไปคุกนี่ ลืมป่ะพี่ลืมเวลาป่ะลืมเวลาป่ะพี่
งั้นงั้นน่ะ ไปไหนแล้วอ่ะ
คุกแล้วพี่ไปกลับไปคุกแล้ว
เฮ้ยพี่ขี้
ตายแล้วกลับไปคุกเลยเหรอ
พี่ขี้หลังอ่ะพี่ขี้หลังเฉยอ่ะ
ใช่ครับพี่
ฝึกมาอันนี้ฝึกมา
เคซี่บาร์ว่ะ
เฮียของจริงอ่ะ
ของจริงอะ
แต่รออยู่ในเทียสนะปกติรออยู่ในเทียส
Channel switched. Sound microphone activated.
ดูติ๊กตุกรอดีกว่า
โห
เอาเข้าบ้านไปให้หมด
สั่ง
มันจะดีแล้วมันจะดีแล้วอะไร ซองเมื่อกี้หรอ
สั่งกูไม่หยุดเลย
เวอร์เยอะนะไอ้สัตว์
เอฟ ซี
ไอไอชัก ไอชาคงบอกว่าอะไรนะ นอกจากแชทก็มีมึงนี่แหละ ที่สั่งกูอะไรมาเนี่ย โอ้โหไอสัตว์ ว่าไอ้บ๊อบจนได้ไงเนี่ยเงินเดือนสองสามแสนนะเนี่ยรู้ป่ะเนี่ย
คิมจะขึ้นอะไรน้อง
เพื่อนเดี๋ยวน้องเพื่อนน้อง เรียบร้อยไปหนึ่ง เรียบร้อยไปหนึ่ง
อ๋อมันกด spacebar นี่หว่าปัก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 แล้วแทงเลย
เอ้า
เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง รวมไปอีกหนึ่งโอ้โหเสียวไม้เหลือเกิน อย่าลำกันไอ้เหี้ย
ตายสองชักแทงชัก
ตายเลยไอ้เหี้ยโง่
เฮีย
เหี้ยกระจอก
อย่าลำกันไอ้เหี้ย
เฮีย
นี่ไงเหี้ยลงไปหนึ่ง
เฮีย
ลุงจะเล่นอะไรลุงพี่ตูนถาม
ไม่คิดไง
ไอ้เหี้ย
เขาเขาเขาไม่มีแรงตอแหลกันอ่ะ
อ๋อเกมอื่นก็ได้พักไหมล่ะ พักปะ
แล้วแต่เล่นได้เล่นได้ผมเล่นได้พี่ตูนเขาเล่นอยู่พี่ตูนจะเล่นต่อไหม
เล่นอะไรอ่ะ เล่นเกมอะไรก็ได้เกมอะไรก็ได้
อ้าวหูดับ
อืมแต่เกมตอนแหลมันเล่นเหนื่อย
แป๊บนึงนะ ลุงแป๊บนึงนะพี่
เออตอนแหลมันเล่นเหนื่อย
อ่าพวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานาน พวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon อ่ะแล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึง